อ่า วันนี้มาไหนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาหอศิลป์เชียงใหม่ค่ะ
อืม ข้างในคงมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ เข้าไปดูได้เลย
ตามกันไป
เรื่องราวของพิพิธภัณฑ์เชียงใหม่หรือหอศิลป์เชียงใหม่ต้องชมกันถึงสามตอนครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และเช่นเคยครับ หากการเล่าเรื่องมีอันต้องขาดหาย เนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ อาคารจัดแสดงแบ่งออกเป็นห้องๆครับ ห้องแรกที่เข้าไปนั้นเป็นห้องชมวิดีทัศน์ โดยจะบอกเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่อดีตมากระทั่งถึงปัจจุบัน ในบริบทต่างๆ ทั้งทางการเมืองการปกครอง รวมถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน สถานที่จัดแสดงแบ่งออกเป็นสองชั้น แบ่งออกเป็นห้องๆ แต่ละห้องมีเรื่องราวที่นำเสนอแตกต่างกันเช่น ประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่ บุคคลสำคัญของเชียงใหม่ที่มีมาแต่ในอดีต กลุ่มชนซึ่งอยู่ตามบริเวณภูเขา ซึ่งแบ่งเป็นชนชาติออกมาได้หลายกลุ่ม แต่กระนั้นก็ถือว่าเป็นคนไทย นอกจากนั้นยังได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ผ่านงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ เช่นการทำร่ม การทำตุง บางห้องจัดแสดงเป็นตลาดการค้าซึ่งมีมาแต่ในอดีต ทำให้เราได้ทราบถึงความเป็นมาและวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นๆ ในบริเวณด้านล่างของอาคารจัดแสดงเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ๆสองห้อง แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวล้านนา ซึ่งมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา ผ่านพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ
ดวงเมืองเชียงใหม่
อาคารจัดแสดงนั้นอยู่บริเวณกลางเมืองเชียงใหม่ตรงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ซึ่งมีอาคารจัดแสดงไว้อยู่สองอาคารด้วยกัน ทั้งอาคารที่อยู่ฝั่งเดียวกันกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ และอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ซื้อบัตรครั้งเดียวสามารถเที่ยวชมได้ทั้งสองอาคารครับ